Hello everyone. Welcome back to ครูไก่ English Room. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรายังมาอยู่กับครูไก่นะคะ ในหัวข้อเรื่อง Superlative Adjective อีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูไก่จะพาเด็กๆ ไปเที่ยวยังดินแดนที่เด็กๆ ไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นก็คือคุณครูไก่จะพาเด็กๆ ไปเจอกับ Amazing Animal นะคะ และจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวทวีปทวีปหนึ่งที่มี Amazing Animals หรือมีสัตว์ต่างๆ เหล่านี้อาศัยอยู่ ส่วนจะเป็นทวีปอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับสัตว์ประเภทที่หนึ่งนะคะ ที่ชอบอยู่ในทวีปนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านออกเสียงให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาหา superlative กันนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะอ่ะตัวที่หนึ่งนะคะ สัตว์ตัวที่หนึ่งค่ะ cheetah the fastest animal in the world เด็กๆ ช่วยคุณครูไก่หานะคะว่า superlative ของประโยคนี้คืออะไร ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือคำว่า the fastest เร็วที่สุดนั่นเองนะคะ ค่ะ ชีตานี่นะคะ ถือว่าเป็นสัตว์บกนะคะ ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ซึ่งเขาวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เขาจัดอยู่ในประเภทเสือเล็กนะคะ เป็นเสือเล็กชนิดหนึ่ง ซึ่งนอกจากนี้แล้ว เขายังไม่สามารถที่จะคำรามได้ นี่ก็เป็น Amazing Animals นะคะ และทวีปที่เขาอาศัยอยู่นั้นแน่นอนที่สุดค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็อาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Amazing Animals ตัวที่สองกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไร ไปกันเลยค่ะ สำหรับ Amazing ตัวที่สองนะคะ Animals นะคะ Amazing Animals ตัวที่สองก็คือ Hummingbird เด็กๆ ฟังคุณครูไก่ออกเสียงนะคะ แล้วเราลองมาหา superlative นะคะ ของ hummingbird คืออะไร The lightest bird, the smallest bird เด็กๆ ช่วยคุณครูไก่หา superlative ของ hummingbird ให้คุณครูไก่ด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ หาได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือ the lightest และ the smallest นั่นเองนะคะ Hummingbird นี่จัดเป็นนกนะคะที่อาศัยอยู่ในแถบแอฟริกาเหมือนกันนะคะ เป็นนกที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ โดยขนาดของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรนะคะ และน้ำหนักของเขาเนี่ยน้อยกว่า สอง กรัม ฟังดีๆนะคะเด็กๆ ไม่ใช่ สอง กิโลกรัมนะคะ น้ำหนักของเขาน้อยกว่า สอง กรัมค่ะ เห็นไหมคะ Amazing Animals จริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ สาม กันนะคะ ว่า Amazing Animals คืออะไร พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูไก่จะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วเด็กๆหา superlative ให้คุณครูไก่ด้วยว่าคืออะไร สำหรับตัวนี้นะคะเป็น Amazing Animals เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ Blue Whale นะคะ ปลาวาฬสีน้ำเงินค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูไก่หา superlative ของประโยคดังต่อไปนี้นะคะ The heaviest mammal in the ocean. The biggest mammal in the ocean. Superlative ของสองประโยคนี้คืออะไรบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ The heaviest และ the biggest ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ สำหรับ Blue Whale นะคะ หรือวาฬสีน้ำเงินนะคะ ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ โดยน้ำหนักของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตันเลยล่ะค่ะ โดยความยาวของเขาตัวที่ยาวที่สุดจะพบได้ ห้าสิบหก เมตรนะคะ ว่ากันว่าเฉพาะลิ้นของวาฬสีน้ำเงินเนี่ยมีน้ำหนักเกือบเท่าช้างหนึ่งตัวเลยทีเดียวนะคะ เป็นสัตว์ที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ เชื่อกันว่ามีขนาดใหญ่กว่าไดโนเสาร์ที่เขาใหญ่ที่สุดในโลกอีกนะคะ และเขาชอบอาศัยอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก และมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ นี่คือความ Amazing ของ Blue Whale หรือวาฬสีน้ำเงินค่ะ เราไปดู Amazing ต่อไปเลยนะคะ สำหรับสัตว์ต่อไปค่ะ Ostrich Ostrich อ่า the biggest bird the tallest bird เด็กๆช่วยหา superlative ให้คุณครูไก่ด้วยค่ะว่ามีตัวอะไรบ้าง ถูกต้องที่สุดค่ะ นั่นก็คือ the biggest และ the tallest นั่นเองค่ะ ว่ากันว่านะคะ นกกระจอกเทศเนี่ย เป็นนกที่ตัวใหญ่ที่สุดนะคะ ซึ่งความพิเศษของเขานั่นก็คือ เป็นนกที่ตัวใหญ่แต่มันบินไม่ได้ค่ะ เป็นนกที่ไม่มีความสามารถในการบินได้เลยนะคะ แต่เขาวิ่งได้เร็วมากเลยค่ะ สูงประมาณ สองถึงสองจุดห้า เมตรนะคะ โดยมีน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโล อ่า กิโลกรัมนะคะ ค่ะ ดั้งเดิมก็อาศัยอยู่ทวีปแอฟริกานะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็หาเห็นได้ทั่วๆไปนะคะ ตามทวีปต่างๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ Reading the sentences and finding the hidden word อ่าก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเรียนการอ่านเราจะมาเรียนคำศัพท์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าเราจะเจอคำศัพท์อะไรอยู่ในบทอ่านของเราบ้าง vocabularies นะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ mammal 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 ก็คือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ the ocean the ocean the ocean ในที่นี้ก็คือ มหาสมุทรค่ะ คำต่อไปค่ะ Africa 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 ถือว่าเป็นทวีปทวีปหนึ่งนะคะที่มีความมหัศจรรย์นะคะ เป็นทวีปทวีปหนึ่งที่มีความพิเศษมาก เพราะว่าเป็นดินแดนแห่งสัตว์ที่หาได้ยากนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์เหลืออยู่มากมายเลยนะคะ คำศัพท์ต่อไปค่ะ the world the world ก็คือโลกนะคะแอฟริกาเป็นส่วนหนึ่งของ the world เพราะ the world นี่ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ เป็นโลกใบหนึ่งของเราเลยค่ะ พร้อมแล้วไปลุยกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ ถึงเวลาที่จะ reading and finding the hidden words นะคะ ก็คือถึงเวลาที่เราจะต้องมาอ่านนะคะ คุณครูจะอธิบายก่อนนะคะ คุณครูไก่จะอ่านประโยคนะคะ ให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ ซึ่งในประโยคนี้หนึ่งประโยคก็คือจุดหนึ่งจุดนะคะ เวลาที่คุณครูไก่อ่านและหยุดนั่นก็คือ เวลาที่เจอ dot เล็กๆ นั่นก็คือหนึ่งประโยคค่ะ ครูไก่จะอ่านเป็นประโยค ประโยคเป็น sentence sentence นะคะ ซึ่ง paragraph นี้มีทั้งหมด ทั้งหมดสี่ อ่า สี่ sentences นะคะ โอเค พร้อมนะคะ แล้วเด็กๆค่อยออกเสียงตามคุณครูไก่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหา superlative กันนะคะ This animal lives in Africa เด็กๆอ่านตามได้เลยนะคะ It has got big teeth. It eats animal. It eats the fattest animal in the world. เยี่ยมยอดมากเลยค่ะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวคุณครูไก่จะฟัง จะอ่านให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ This animal lives in Africa. It has got big teeth. It eats animal. It is the fattest animal in the world. เด็กๆช่วยคุณครูไก่หา superlative ด้วยค่ะ ใน paragraph นี้เจอ superlative อะไรบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือ the fastest นั่นเองนะคะ เราไปดู paragraph ต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้คุณครูยังไม่ได้บอกนะคะว่าคำนี้ paragraph นี้เป็นคำศัพท์ที่บ่งบอกถึงสัตว์ประเภทไหน เดี๋ยวเราจะไปค้นหากันนะคะ ค่ะ ไป paragraph ต่อไปเลยค่ะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ This animal is a bird, but it can't fly. It has got long legs. It runs very fast. It is the biggest bird in the world. เดี๋ยวคุณครูไก่จะอ่านออกเสียงให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ This animal is the bird, but it can't fly. It has got long legs. It runs very fast. It is the biggest bird in the world. เด็กๆช่วยคุณครูไก่หา superlative ค่ะ ของ paragraph นี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือ the biggest นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดู paragraph ต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ อ่านออกเสียงตามคุณครูไก่นะคะ This animal is very small. It is the lightest bird in the world. เดี๋ยวคุณครูไก่จะฟังจะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ This animal is very small. It is the lightest bird in the world. เด็กๆช่วยคุณครูไก่หา superlative ด้วยค่ะ ของ paragraph นี้ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือ the lightest นั่นเองค่ะ เราไปลุย paragraph ต่อไปเลยนะคะ อ่านตามนะคะ This animal is a mammal. It lives in the ocean.
It is the biggest animal in the world. อ่าเดี๋ยวคุณครูไก่จะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ This animal is the mammal. It lives in the ocean. It is the biggest animal in the world. เด็กๆช่วยคุณครูไก่หา superlative ด้วยค่ะ ว่าคืออะไร ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือ the biggest นั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆของคุณครูไก่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ว่าเราจะมาอยู่ในหัวข้ออะไรค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ เราจะมา let's decipher decipher ก็คือการถอดรหัส สิ่งที่เราอ่านมาจาก reading เมื่อกี้นี้นะคะ ทั้ง สี่ paragraph เราจะมาถอดรหัสว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้ เป็นสัตว์อะไร ที่อยู่ในดินแดนมหัศจรรย์ และเป็น Amazing Animals ของเราในวันนี้ พร้อมแล้ว let's get started ไปกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆดูนะคะ มาแล้วค่ะ This animal lives in Africa. It has got big teeth. It eats animal. This is the fastest animal in the world. Superlative ของเขาก็คือ the fastest เพราะฉะนั้นสัตว์ตัวนี้ อยู่ในอเมริกาและมีฟันที่แหลมคม เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกนะคะ นั่นก็คือ Very good ถูกต้องค่ะนะถูกต้องนะคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ เสือชีตานั่นเองนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เรามาดูต่อไปเลยนะคะสำหรับสัตว์ประเภทที่สองนะคะ Let's decipher ค่ะ Let's decipher นะคะ ต่อไปเลยค่ะ This animal is a bird, but it can't fly. It has got long legs. It runs very fast. It is the biggest bird in the world. Superlative ของ sentence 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 นี้ paragraph นี้นะคะ นั่นก็คืออะไรคะ แน่นอนค่ะ the biggest และเด็กๆดูนะคะ the biggest อยู่ใกล้กับ bird เพราะฉะนั้น the biggest bird พอจะเดาออกไหมคะ ว่า amazing animals คืออะไรค่ะ เป็นนกที่บินไม่ได้ ขายาวแล้วก็วิ่งเร็วคำตอบนั่นก็คือ นั่นก็คือ มาแล้วค่ะ Ostrich นั่นเองนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ This animal is very small. It is the lightest bird in the world. Superlative ของ paragraph นี้คือถูกต้องค่ะ the lightest นะคะ the lightest bird เขาบอกว่าเป็นนกที่มีขนาดเล็กที่สุดเบาที่สุดในโลก คำตอบของเราใน Amazing Animals นั้นก็คือ ถูกต้องแล้วค่ะ Hummingbird นั่นเองนะคะ ไปลุยกันต่อสำหรับ Amazing Animals กันต่อไปเลยค่ะ This animal is a mammal. It lives in the ocean. It is the biggest animal in the world. เด็กๆ หา superlative ของ paragraph นี้ให้คุณครูไก่ด้วยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือ the biggest นั่นเองนะคะ เขาบอกว่า สัตว์ประเภทนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วมันอาศัยอยู่ในมหาสมุทร มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก คำตอบก็คือ มาแล้วค่ะ ต้องเลย Blue Whale นั่นเอง หรือปลาวาฬสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ Blue Whale ปลาวาฬสีน้ำเงินค่ะ เยี่ยมยอดมากเลยนะคะสำหรับเด็กๆของคุณครูไก่ สุดยอดมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ใน Amazing Animals หวังว่าเด็กๆคงมีความสุขและสนุกกับการเรียนนะคะ ในห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่ ในหัวข้อ Amazing Animal และ Superlative ค่ะสำหรับวันนี้ครูไก่ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ